ก็กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปผมด้วยนะครับ
Lingangu lingu lingu lingu.
ก็วันนี้มาอยู่กับผมไปนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม อะไรนะ Concierto Rammstein Zeit อืม คนถูกใจเก้าสองคนเล่นศูนย์ ไม่เล่นไม่ได้หรอป่ะ ไปเข้าเกม ไซส์สองพันยี่สิบสี่ด้วยนะ นี่คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตนี่ กดไลค์เลยแกกดไม่ได้ช่างมันเถอะ โอ้ นะครับ นี่ครับนี่ โอ้ยโอ้ยแหลก โอ้ย โอ้ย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 ใจเย็นๆ โอ้ยแหลก อ้า นี่นะครับ นี่ Kurt Cobain มาคอนเสิร์ต Rammstein ตึง ไหนไหนไหนไป โอเค เฮ้ย Till lindermann What the fuck เฮ้ยซันเนอร์ เหมือนจริงมาก เฮ้ย เพื่อพระเจ้า มันอ่ะ อุ้ยเพิ่มคอมเบนทนไม่ไหวแล้วเล่นกีตาร์เลย นี่เล่นคอนเสิร์ตด้วย อะไร อันนี้มีพอนะครับอันนี้พอ นี่ฟิวนะครับอันนี้ริชาร์ด ริชาร์ดเป็นไงบ้างครับเนี่ย ริชาร์ดนี่ดู emo มากเลยนะครับเนี่ย อันนี้อะไรครับ โอลิเวอร์โอลี่ เออโอลิเวอร์เออโอลิเวอร์ อืม โอลิเวอร์เรานี่ เข้มแข็งใช้ได้นะครับเนี่ยโอเคฟลักฟลักไหนดูฟลักสิเฮ้ย ฟักกิน สีลงเตะไป อ่าฟลักนะครับอ่าฟลักเล่นคีย์บอร์ดหน่อยสิ เอ้า กูโดนลิขสิทธิ์อ่ะ ไหนเราดูแรกสิ อันแรกดูฮาร์ดอันที่สอง อันนี้ไม่รู้ อันนี้ราดิโอ ก็นี่ก็ราดิโอ นี่ก็ราดิโอ The Outlander
No.
ฮะ
No.
Now อ๋อ อ๋อ
No.
อันนี้อันนี้ เอาไว้เล่นตอนบักดิชใช่ป่ะตอนเรื่องคอนเสิร์ตอะเฮ้ยมันมีคนเข้ามา ไปเลยไปเลยไปเลย เอาจริงไม่มีสาระอะไรหรอกเอ้ยมันคนสุดท้ายเป็นคนโปรดเลยนี่ผมชอบเล่นกลองสไนเดอร์ เดี๋ยวสไนเดอร์ไม่ได้ ไม่ได้ใช้กลอง ขอลองเล่นมา เฮ้ยเป็นไงฝีมือกลองผมสไนเดอร์ที่รัวใช้ได้ไหมเนี่ย ดูดิ ภายใต้หลังคอนเสิร์ตนี้จะมีความลับอะไร มีลิฟต์
One minute, thirty-seven seconds later.
หมดแล้วกันขี้เกียจรอละเอาเสียเลือดด้วย มันไทยแต่เป็นนายไทย
大山脚，一条大山脚，你的感觉真的很奇妙。飘呀飘，摇呀摇，你的感觉神魂颠倒。大。
โอ้นี่มีคนเพียบเลย อุ้ยมัน เฮ้ยพี่ คนน่ะ อันนี้เป็น วี ไอ พี user เนาะ เฮ้ย นี่ ไม่รู้ แฟลช เฟด ช่างมันเถอะมาดูอันนี้ก่อน อ่ะ โอเค อืมตอนนี้เล่นในไทยนะครับไม่ใช่มันไทย อ่านไป นี่มันไทย มีระเบิดไม่ระเบิด อะไรอ่ะ อุ้ยผู้ ปีใหม่ปีใหม่ เฮ้ยแองเจิล นี่ไฟลุกเลยนู่นนู่นนู่นไปดูไปดูไปดู เบิร์ดอุ้ย ระเบิด เทระเบิด เทระเบิดนี่ทิวเลนเดอร์แมนเทระเบิดเลย ไฟลุกหน้าไปแล้วมั้งน่ะ อ่ามาเดี๋ยวนะมาดูนี่นี่นี่อัลบั้มอัลบั้ม เห็นมา อันนี้อันนี้อะไรของรัมสไตล์เนี่ยรัมสไตล์นี่เซ็กซ์โซ ได้เหรอ อันนี้คอนเสิร์ตอันนี้ริชาร์ดนี่ริชาร์ดนะครับโอเควิ่งได้ไหม อุ้ยมีใส่สีเหลืองมีรัมสไตล์ด้วย ของรัมสไตล์นี่รัมสไตล์เวอร์ อันนี้อันนี้ครับนี่อันนี้ไรซ์ไลท์ก็เพลงในมันไทยที่อยู่อันนี้อันนี้อันนี้อัลบั้มรัมสไตล์รู้จักนะชื่ออัลบั้มอะไร เออดีนะอันนี้รัมสไตล์อันนี้คอนเสิร์ตนี่คอนเสิร์ต นี่น่าเพียบเลย เดี๋ยวต้องหาดูว่าอัลบั้มนี้ชื่อว่าอะไร นี่มีบรรยากาศในงานคอนเสิร์ตรัมสไตล์ก็ประมาณนี้ ดู ทิวเลยนะแมน นี่เดี๋ยวเรามาเล่นกับโพเลย มีเสียงตบมือด้วย เล่นกับพอนี่นี่นี่ นี่รักเขาเต้น ก็เล่นอะไรอ่ะที เพลงอะไร เรามาเปิดเสียงคอนเสิร์ตดูก่อน เอาไหมมา เอาเฮ้ย เอา เฮ้ยฟลากอย่าดิ้นเยอะสิ มัน เอาใหม่ โอ้ยไฟลุกหน้า โอ้คลิปนี้ มือน่าจะหงิกก็เราเล่นมานานหน้าตาเลยเป็นอย่างนั้นอ่ะ เราดูนี่ได้เราดูนี่ได้ แล้วก็โดเนทได้ ยห้า Robux โอเค แต่ถ้าเกิดเรารวมไปเราก็จะเหลือกี่ Robux แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้าอุ้ยคาตาคุริ คาตาคุริสองดี อันนี้ อ้าวคาตาคุรินี่ top donate เลยเหรอ อันนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้อันนี้ดัมมี่ ดัมมี่ donate เท่าไหร่ดัมมี่ donate สิบอันนี้ยี่สิบเออ donate ก็ได้ ไม่อยากได้ไหม อ๋อนี่มุดเธอ มูเจนดิคินเดอร์คนละเพลง นั้น My Ass Blade เฮ้ย เสียงโดนคลิปนี้โดนลิขสิทธิ์มากเลยอ่ะงั้น อ๋อเปลี่ยนสีคอนเสิร์ตสีแดงนี้ สีม่วงโอ้ยสวยงามแล้วเปลี่ยนเป็นสีชมพู อุ้ยหวานแหวว <laughs> สีฟ้า อืมสีเขียวดีกว่าเราชอบสีเขียวนี่ โอเค ก่อนไปก็ เริ่มเลย เลยนี่ รัวๆแล้วกัน รัวๆเลยครับ อ่านไม่ออกครับภาษาสเปนผมอ่านแต่ภาษาไทยภาษาอังกฤษ เยอรมันนิดหน่อย นะก็ เดี๋ยวก็อ่าโอเคตรงนี้มีรัมสไตน์หนึ่งก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับไม่ค่อยจะมีสาระเท่าไหร่ก็ ทำว่างๆแล้วครับผมก็ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับ กดหรือยังครับกดครับกด ถ้าเกิดคุณไม่กดผมก็ไม่ไม่หยุดไม่หยุด กดกดแล้วใช่ไหมครับโอ้เมื่อกี้เมื่อกี้หลับไป หลับไปประมาณสิบร้อยชั่วล้านชั่วโมงครับ โอเคงั้นก็ ถ้าเกิดกดแล้วก็บ๊ายบาย